สวัสดีครับ แฟนเพจ วันนี้เราอยู่ที่อำเภองาวนะครับ งาวช่วงนี้งานกำลังเยอะนะครับ ปรับแบบนะครับ ที่กำลัง จะเทพื้นเทปูนนะครับ เก็บ ภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูความคืบหน้านะครับ วิวก็ประมาณนี้นะครับ สายงานก่อสร้างอำเภองาวนะครับจังหวัดลำปาง ช่วงนี้ลำปาง เขตอำเภองาวงานขึ้นเยอะนะครับ เมื่อวานก็พาไป เปิดหน้างานใหม่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์ เพื่อนๆ ในการสนับสนุนให้กำลังใจเยอะนะครับเยอะขอบคุณมากนะครับ ก็เก็บ ภาพ นะครับให้ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะครับ เก็บภาพไป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอัปเดตรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เพื่อจะลงเป็นคลิปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้าชมนะครับที่ติดตาม มากมายนะครับ ก็เราจะรายงานแล้วก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆจนกว่ารถไฟจะวิ่งได้ปี 2571 นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับไปก่อนนะครับไปก่อน สวัสดีครับ